จ้าเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆดีใจมากนะ แล้วก็เอาจริงๆผมอยู่กับบาจามาตั้งแต่เปิดแล้วแหละ แล้วก็มันไม่ใช่แค่รุ่นผมนะมันก็รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอะไรด้วยฮะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เขาให้โอกาสนะครับ
เออ
แล้วก็เชิญชวนมาร่วมแคมเปญนี้ครับผม
เป็นไงบ้างแบบได้ใส่แล้วมันสบายยังไงเพราะมันมีหลายคอลเลคชันด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมดเลยตอนนี้
ใช่ ตอนนี้มีหลายคอลเล
แต่
หลายคอลเลคชันมาก คือเราอาจจะนึกว่ามันมีแค่รองเท้านักเรียนนะฮะ แต่จริงๆมีเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้ผมก็ใส่มาแล้วจริงๆผมใส่มาสักพักแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยสบายมาก
อ่า
แล้วก็อย่างรุ่นที่ผมใส่นี่ก็จะช่วย ป้องกันแบคทีเรียด้วยครับ ผมตอบพี่แต่ว่าผมมองกล้องแล้วผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ
เอาเหรอ
ไอ้เอามองไปมองมามองไปมองมา
ได้ปะ
เอามองไปมองมาได้
ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้แต่มันจะดูเลิ่กลั่กปะ
ถ้าพูดอย่างนี้พี่ก็สวยเหรอ
ไม่เท่าไหร่ลีบอกไม่เท่าไหร่
จริงๆตอนเรียนเราได้ผูกพันกับบาจาแค่ไหน
จริงๆเป็นรองเท้านักเรียนคู่แรกฮะแล้วก็เป็นคู่แรกเลยแล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อแม่ผมก็ยังใส่อยู่นะ
เออ เออ
ตั้งแต่คุณพ่อทำงานเนี่ยคุณพ่อทำงานแม่ก็จะไปซื้อรองเท้าหนังที่เป็นแบบ รองเท้าหนังอะมาให้ใช่
คาชู
คาชู
ใช่ใช่ให้
อ่า
พ่อใส่
เออ
อ่ะให้พี่ลีฝากว่า
ฝากในฐานะ
ฝาก
ฝากด้วยนะครับ
ใครสนใจ
ก็ตอนนี้นะฮะ
งานเยอะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
บาจา
สยามสยาม
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์
เออ
แสดงว่าเราสวยนะ
นะครับก็เป็นงาน surprisinglybata ครับผมก็มี เปิดตัวนะฮะ brand ambassador ครับผมแล้วก็ผมด้วยนะครับก็ ที่นี่ก็มีช็อปนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากมายเลยครับมาดูกันได้ครับผมหรือว่าทั่วประเทศไทยเลยครับ
อ่า อ่าพักนี้งานเราก็เยอะนะลีรายการทุกเกือบทุกช่องอ่ะเห็นลีหมดเลย
อ่ะช่วงนี้งานแน่นมากค่ะ
งานแน่น
ก็ยังไม่เบื่อกันเนาะ
ไปทำอะไรมา
ไปมูมาหรือเปล่า
ไปมูมาหรือเปล่า
เอาจริงผมมูมานานมากแล้วนะ
อ่า
มูมานานมากอยู่แล้ว
แต่เพิ่งแสดงผลเนี่ยหรอ
เพิ่งแสดงผล
ผมว่าหลายๆอย่างด้วยหลายๆอย่างเพิ่งแสดงผล
เออ
คุณแสดงผล
เพิ่งแสดงผลก็ผมว่าหลายๆอย่างด้วยแล้วก็
เออ
ตัวอยากไปมูของานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาจริงๆแล้วผมมูเรื่องทั่วไปเลยนะมูทุกเรื่องแหละฮะ
เออ เออ
จริงๆมีความเชื่อไหมเออ
จริงจริงๆด้วยเราเป็นคนยุคใหม่ไม่น่าเชื่อว่าจะ
จะเชื่อ
จะเชื่อเรื่อง
ขนาดนี้
เออ
ก็ อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำครับ
เออ
อะไรบ้างที่เราไปทำมาแล้วรู้สึกแบบว่ามันได้
ใครบอกว่าไหว้ที่ไหนดีผมก็ไปครับ
เออ
เรียกว่าตะเวนไหว้เลย
สุด
ก็ถ้ามีเวลาครับถ้ามีโอกาสครับ
สำหรับรีเรื่องมูนี่มันสุดแค่ไหนกับการที่ต้องไปทำต้องแบบ
ผมว่าเอาจริงๆผมให้ balance เนาะ balance กันครึ่งๆแล้วกันครับ
อืม
ระหว่างหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องมูอะไรแบบนี้
จริงๆเราไปขออะไรอะ
ส่วนใหญ่
ของงานดีครับของงานนะ
แต่เราก็เห็นลีทั้งปีเลยนะ
ยังอยากเห็นอยู่แล้ว
ก็
ครับ
เห็น
ครับก็เห็นฮะเห็นทั้งปีครับก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็โชคดีที่ว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้จัดหรือทุกคนก็ให้โอกาสครับผมให้ผมได้ลองทำในสิ่งที่ผมบางอย่างผมไม่เคยทำครับ
อ่า เออ
ปีนี้ยังมีคิวว่างอยู่ไหมคะ
มีสิครับ
เออ
แหมเห็นอย่างนี้ก็ต้องมีบ้างนะฮะคิดว่าก็ยังสามารถติดต่อได้เลยฮะติดต่อผู้จัดการผมได้เลยครับ
เออ เออ ยังรับงานได้อีกเยอะ
ก็ limit วันหนึ่งประมาณ 7-8 งานนะครับ
เออ
โอ้
วัน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
ล้อเล่น
จะขอเบอร์มูเลยอ่ะเออ
เออแต่ว่าลีอะจนคนเขาแซวว่าแบบลีไปทำของใส่โปรดิวเซอร์รายการตามช่องต่างๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ผมไม่เคยทำของไง
เออ
ก็จริงๆผมว่า อาจจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอะไรด้วยแล้วก็
เออ
เขาอาจจะเห็นพัฒนาการเรา
เออ
ที่เราแบบครั้งคุยขอโทษครับครั้งแรกเรามาเราอาจจะได้แค่ 50%แต่ครั้งต่อไปเราอาจจะเป็น
เออ
60% 70% อะไรก็โชคดีจริงๆที่ให้โอกาส
เออ
ส่วนใหญ่เรามีแหล่งไหมแหล่งที่แบบว่าไปประจำแบบของเรื่องงานแล้วได้ตลอด
เออ ไปเติมไปเติม
แนะนำหน่อย
เออ
แล้วคนก็ตามมันไปสิ
โอ้โห
อ้าว ไม่ได้ห่วงนะแต่
อย่างนี้
ไม่ได้ห่วงเหรอ
อันนี้หวง
ไม่ห่วง
เออ
โอ้โห
ไม่ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมไปที่เชียงใหม่ครับ
อ่า
จะมีที่ดังๆที่คนน่าจะรู้จักกันอยู่ที่มี
อืม
วัดป่าแดด
อะไรนะ
วัดป่าแดด
มึงไม่ทันคำถามเลยเหรอ
หลวงพ่อทันใจ
วัดป่าดาราภิรมย์
พูดแล้วเป็นเซ็นเซอร์แล้วกันเนาะพระธาตุ
อ๋อพระธาตุดอยคำเออ
ใช่ฮะ
ก็คือไปทุกครั้งก็จะได้ทุกครั้ง
ไม่เซ็นเซอร์ก็คือไปกันทุกคนเลยโอเคฮะ
เออ ก็คือไปเราได้กลับมาตลอด
เอาจริงๆในชีวิตผมไปที่นั่นประมาณ 2-3 ครั้งเองครับ
อะไรอย่างปีนี้มีกี่
ก็ได้
อย่างปีนี้มีทั้งหมดกี่เรื่อง
ก็ได้
ปีนี้เหรอฮะ
รวมไปถึงปีหน้าต้นปีอ่ะ
คือจริงๆแล้วปีนี้หลายคนอาจจะเห็นหน้าผมบ่อยในซีรีส์ในละครแล้วก็ในภาพยนตร์จริงๆแล้ว
อืม
ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงของก่อนหน้านี้เป็นช่วงโควิดฮะแล้วก็ถ่ายมาแล้วมันก็เหมือนกับมันอั้นอั้นอั้นจนมาแบบ on air พร้อมกันเลยครับรวมถึงแบบละครหรือซีรีส์ที่มันแบบของปีเก่าที่มันเด้งข้ามปีมาครับ
มาวน
เออ
อืม
เท่านั้นเอง
เพราะว่าของลีแต่ละเรื่องควรจะคาดหวังกับฉาก love scene
ครับผม
คนนี้คาดหวัง
เออแล้วพี่ก็ติดตามผลงาน
ใครคาดหวังนะพี่
นี่
พวกพี่แหละค่ะ
ที่ติดตามผลงาน
พี่อะค่ะ
พวกพี่แหละค่ะ
พี่ละค่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆมันรู้สึกยังไงบ้างกับเวลาถ้าเราลีได้เรื่องไหนมันก็จะต้องมีเป็นลายเซ็นของเรา
ถอดเสื้ออะไรเงี้ย
เป็น signature
มันเป็นลายเซ็นของผมเลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอไม่จริงๆผมว่ามันก็เป็นตามบทเนาะ
เออ
เออ
ตามบทตาม character ของตัวละครก็ มันก็อยู่ในขอบเขตของการทำงานนะครับแล้วก็พยายามทำงานทุกงานให้มันเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องเคารพในตัวนักแสดงที่เราเล่นด้วย
เออ
ยังไงเขาก็ ผมชอบขอโทษก่อนแบบขอโทษนะขอโทษนะอะไรเงี้ย
อ่า
สังเกตไหมว่าสิ่งที่เราเล่นมาก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยมาทุกเรื่อง
อะไรอย่างนี้คืออะไร
อะไรอย่างงี้
เออนั่นแหละ
หมายถึง
อะไรอย่างงี้
ความ
แบบ
มือหวาความมือหวา
เออความหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ character หรือว่าอะไรที่หลายๆคนมองเห็นเป็นแบบนั้นครับ
เออ
จริงๆเวลาซีดูตัวเองเล่นซีรู้สึกกับสายตาตัวเองไหมว่าจะต้องแบบแพรวๆแค่ไหน
เอาจริงผมเขินไม่กล้าดูนะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าผมเขินนะ
เออ
ไม่กล้าดูตัวเองอย่างเงี้ย
ผมส่วนใหญ่ผมชอบให้พ่อแม่ให้พี่ดูแล้วก็แบบ
มา feedback
คอมเมนต์
รีเช็คอ๋อ
เขินเพราะอะไรเพราะว่า
ผมเรียก ผมเวลาดูงานของตัวเองแล้วผมก็เขินๆนะไม่รู้ว่า
อืม
แล้วเราไปศึกษาความแพรวๆมาจากไหน
โอ้ยหนู
ความแผ่วๆเหรอ
เออ
มันอยู่ในบทคือ
อ๋อ
โอ้โห ตกใจนึกว่ามันอยู่ในตัว
โอ้ย
ไม่ใช่
อยู่ในบท
พี่ตกใจ
ไม่แต่มันมี acting coach มีผู้กำกับที่ช่วยบอกด้วยว่าแบบเอาเพิ่มอีก เอาอะไรอย่างงี้ทำตาเจ้าชู้กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ่าจริงๆมันทำได้เองไหมหรือว่ามันเป็นการ acting coach
ผมว่าเป็น inner ของตัวละครนะแล้วก็ acting coach ด้วยครับ
อ๋อจริงๆเราคือไม่
ไม่ครับไม่ขนาดนะ
ไม่ขนาดนั้น
เออให้ฝากว่าจะได้เห็น
อะไรยังไง
ดีต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ครับก็ฝากด้วยครับก็ปีนี้ยังมีซีรีส์และมีละครอีกนะครับที่ยังไม่ได้ on air ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามดูด้วยครับสามารถพูดชื่อเรื่องได้หมดเลยไหมฮะ
พูดเลยครับในช่องวันเราตัดแล้วเนี่ย
เออถ้ามีเวลาเยอะ
สามารถพูดได้เลยไหมฮะ
พูดเลยว่าช่องวันออนได้ค่ะ
ช่องมา on ได้เหรอครับก็ My Sassy Princess ครับผมใกล้แล้วครับผมช่วงนี้ก็
ค่ะ
on air ไปแล้วฮะ
ดีมาก
ก็ของผมนี่ท้ายๆหน่อยแต่ว่าได้เจอกันแน่นอนครับ
เออโอเค
จริงๆถามจริงเราจะได้เห็นลีเล่นซีรีส์วายบ้างไหมอะ
ก็อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่มองด้วยครับแล้วก็ความเหมาะสมด้วยครับ
อยากลองไหมอยากลองไหม
แล้วโดยส่วนตัวลีเออ
ตัวผมยังไงก็ได้นะจริงๆผมมองว่ามันคืองานศิลปะนะ
มองยังไง
ฮะ
จริงๆอยากลองบ้าง
ยังไงก็ได้เลยครับ
โอเคครับ
ลีคะเรื่องด้วยรักและหักหลังเนี่ยล่าสุดแบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าฉากจูบจริงของเราตอนนี้เรา
เยอะด้วยหลังหักหลัง
จันทร์อังคาร
รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
เรียกแพท
รู้สึกเพราะฉากอะไรนะฮะ
จูบจริงค่ะ
จริง
ฉากจูบจริง
แหมเขาก็จูบกันจริงทั้งเรื่องแหละไม่ได้เกี่ยวแค่ผมหรอก
เออ
โอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเรตติ้งกระฉูดเลยนะเพราะว่าฉากนี้
ก็ เรตติ้งดีผมว่าจริงๆด้วยบทด้วยและด้วยการกำกับด้วยการเล่าเรื่องทุกอย่างด้วยองค์หลายๆองค์ประกอบนะฮะแล้วก็นักแสดงหลักอย่างแก๊งผู้หญิงเนี่ยเล่นดีกันทุกคนเลยครับผมเห็นคนชมเยอะมากแล้วก็อย่างตัวผมเนี่ยคนมักจะถามผมว่าใครเป็นคนที่ชั่วช้าที่สุดในเรื่องใครเป็นคนที่เลวที่สุดในเรื่องหรือว่าใครเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วผมว่าผมได้ feedback จากด้านนี้มากกว่าว่าแบบทุกคนติดตามแล้วก็คอยหาคำตอบว่าใคร แล้วผม happy มากที่ทุกคนสนุกไปด้วยกับทุก EP แล้วก็ในทุก EP มันจะจบด้วยมีปมของมันนะฮะ
ก็ต้องไปตามหาด้วยกันเนาะว่าใครสรุปแล้วว่าใคร
ตามหาด้วยกันครับไม่ต้อง direct มาถามผมแล้วฮะ
เออ โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ